สวัสดีครับพี่น้องครับผมรัน ดอนแดงครับ อ่า มื้อเป็นเจ้าของผลงานเพลงหนึ่งฮี่ครับมื้อนี้ผมจะมาโซ่เพลงอ่าเพลงนี้เป็นเพลงเศร้าครับจนน้ำตาสิไหลครับพี่น้องครับอ่าเอามาโซ่ครับ อ่าแล้วก็ แต่งเองครับพี่น้องครับแล้วก็ออกแบบดนตรีครับแล้วก็ให้น้องอ่าโก้นี่แกะคอร์ดครับพี่น้องครับอ่าลองติดตามฟังมึงครับผม อ่าจังใดก็ให้กดติดตามครับผมเพราะว่าอ่าถ้าผมผ่านงานนี้ไปครับอานิสงส์ครับก็สิเกิดแก่ผู้ยากไร้ทุกคนครับเพราะว่าความประสงค์ผมอ่าที่นำ คันมีรายได้จาก YouTube ครับผมก็นำรายรายได้ YouTube นี่ครับอ่าช่วยเหลืออ่าผู้ยากไร้นะครับผม ที่ผมรู้จักนะครับ แม่นครับ เอาน้องโก้ลุยเลยครับเฮา เพลงเศร้า อ้ายยิ่งคิด คิดไปหัวใจร้อนรุ่ม คิดไปอ้ายแสนกัดกลุ่ม ยิ่งคิดยิ่งเจ็บหนักหนา ความฮักสองเฮา ยุ่งเพราะเขาคนนั้นเข้ามา ญาติดีต่อหน้าต่อตา อ้างแต่ว่าตัวใหญ่กว่าเฮา อยากเด้อ้ายอยากตีเขาให้ตาย เสียเปรียบร่างกายกล้ามเขาใหญ่กล้ามอ้ายน้อยๆบ่กล้าต่อยเขา ย้อนอ้ายเป็นคนใจจอยหูโตเจ้าของตัวน้อยเรื่องชกต่อย เสียเปรียบแหง แข่งคารม อ้ายยังแข่งเขาบ่ได้ เบิดกำลังใจ ฮอดบ่อยากเว้ากับไผ ซุมผู้สาวพากันฮิตแต่ยาวแต่ใหญ่ อ้ายสู้บ่ได้เขาตัวใหญ่อ้ายมันตัวน้อย เขาเทิงใหญ่ เขาเทิงขาว เขาเทิงยาว เขาเทิงหล่อ บัดเจ้าของอะนะ เบิ่งหม้องใดก็มีแต่แนวน้อยๆ เทิงจ่อย เกิดมามีปมด้อยหลายเด้เนาะ อยากเด้อ้ายอยากตีเขาให้ตาย เสียเปรียบร่างกายกล้ามเขาใหญ่กล้ามอ้ายน้อยๆบ่กล้าต่อยเขา ย้อนอ้ายเป็นคนจ่อยๆ หูโตเจ้าของตัวน้อย เลี้ยงชกต่อย เสียเปรียบแฮง แข่งขาลม อ้ายยังแข่งเขาบ่ได้ หมดกำลังใจ ฮอดบ่อยากเว้ากับไผ ซุมผู้สาวพากันฮิตแต่ยาวแต่ใหญ่ อ้ายสู้บ่ได้ เขาตัวใหญ่อ้ายมันตัวน้อย ครับนี่นี่ครับเพลงโซ่ครับอ่าถ้าแม่นเพลงนี้ได้ออกครับกับมิวสิกอะที่มีอ่าพระเอกสองคนครับญาติผู้สาวกันครับ บางหนึ่งตัวยาวครับ ส่วนบางหนึ่งตัวจ้อยๆน้อยๆครับเพราะว่าได้ตีกันครับอ่าไว้ครับตัวต่อตัวแล้วครับเพราะญาติผู้สาวกันครับ แต่บักตัวน้อยทำท่าได้ตีครับบ่บ่กล้าตีเขาเพราะเขาตัวใหญ่กว่าครับเอออืมถ้าเอามาโซ่ครับอ่ากาไว้เฮ็ดมิวสิกแบบนั้นครับถ้าเฮ็ดสำเร็จนะครับพี่น้องครับอ่าครับจังได้ฝากกดติดตามนะครับโอ้ผู้เฒ่าให้กำลังใจหลายหลายครับอยู่นี่ครับผมครับดีใจหลายครับแล้วก็ถ้าผ่านไปรอบนี้นะครับ ผมก็สิได้ซอยน้องเพิ่นเต็มที่ครับน้องโก้ครับอ่าอ่าทุกคนนะครับที่อยากไล่ผมก็สิตามไปปัดเลยครับพี่น้องถ้าผมมีเงินครับ ผมบ่รวยขึ้นนายกรัฐมนตรีซื่อครับถ้าผมรวยขึ้นเสร็จนะครับพี่น้องครับครับฝากติดตามผมนะครับผม